ครับ De Bruyne ปั่นลูกนี้โค้งแล้วก็ 1-0 เลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห Kevin De Bruyne สุดยอดครับ
โอ้โหสุดยอดครับคือบอลไปยัดใส่สามเหลี่ยมเลยครับเนี่ยโอ้โหดูครับทิศทางบอล มามันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วครับไม่มีโอกาสเซฟได้เลยครับเดนนี่บอร์ด
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ เห็นอะไรไหม เห็น Kevin De Bruyne 10 ตัวของผมไหม ซื้อมาเพื่อฟันกำไรนะครับ โอเค เห็นไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็เลยจะมารีวิวนะครับว่า Kevin De Bruyne พาร์ทนะครับ ว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนนะ ผมได้มา 24M แล้วนะ ตอนนี้น่าจะประมาณ 26M นะครับ stat ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้คือเม็ดเขียวนะครับ โอเค แล้วก็พลังแฝงก็ตามนี้เลยนะ ความเป็นผู้นำสูงลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอเค รอนะครับ รอฟันกำไรนะ คนก็ต้องการเยอะแล้วนะช่วงนี้ โอเค ไปลุยกันเลยนะว่า Kevin De Bruyne นะครับ มันจะเก่งสักแค่ไหนในเกมนะ โอเค ก็ไปกดเลยนะครับ ช่วงนี้ re-rank ใหม่นะ แต้มก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ประมาณ 900,000 910,000 นะก็ 910,000 มัน re-rank ใหม่มันก็ตึงอยู่นะ ก็รอสักครู่นะครับ ของผม อัลเมเรียนะครับ เจอกับเรอัลมาดริดนะ โอเค ก็ทีมเขาแต้ม 910,000 นะ ของผม 915,000 นะ ก็ทีมค่อนข้างที่จะ สูสีกันนะ โอเค ก็กลับมาเล่น 4-3-3 แล้วนะ ทีมเขามาใน 4-1-2-1-2 นะครับ หัวหอกเป็นตอเรนแล้วก็ซอนฮึงมินนะ แล้วก็ของผมมา 4-3-3 นะครับ หัวหอกเป็น อีซัก แล้วก็ CM เป็น Kevin De Bruyne คู่กับกุลลิตนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็มาดูกันในเกมนะว่า Kevin De Bruyne มันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ โอเคมาตัดบอลได้ตรงนี้ ยายตุเล่มาที่ เคซ่าเคียซามาที่ตุเล่ตุเล่มาอีซักอีซักต่อไข่หนึ่งทียังไงอีซักเห็นเพื่อนละอีซักเปิดเข้าไปให้ยายะตุเล่ ไม่ได้วะเฮ้ยได้อยู่จังหวะนี้เขาเคยเซียโอ้โหไม่รู้ว่า คอยเซีย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะไอตัวปีกซ้ายของผมนะครับมันเคคอยซีคอยไอเซียอะไรนี่แหละโอเคก็ถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ มันถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันชื่ออะไรก็เขียนคำอ่านให้ผมอ่านด้วยนะผมอ่านไม่ออกนะประมาณเคคอยเชียอะไรนี่แหละโอเคโอ้ก็ช่างมันเถอะนะครับโอเคงั้นจะเรียกมันว่าไอ เคแล้วกันไอเคตัวตึงโอเคมากลับมาที่เกม จังหวะนี้โอเค เสียบทูมิยาสุ เปิดบอลมาที่ซอนฮึงมินซอนฮึงมินตอเลสตอเลสจะจ่ายโอเค ดักบอลได้มาที่วอลเกอร์วอลเกอร์มาที่เคียซ่าเคียซ่าเข้าในอีสักอีสักเห็นเพื่อนแล้ว Kevin De Bruyne Kevin De Bruyne สัมผัสแล้วก็ไม่มีอะไรนะ เป็นการต่อบอลเฉยๆนะสำหรับไอเคเคส่งให้เดอะบอยยังไงเดอะบอยเดอะบอยเลนเช็คหนึ่งทีเดอะบอยกดปั่นโค้งโค้งยังไม่ได้วะ ยังเซฟได้อยู่นะ มา เดอะบอยเปิดมุมมาเดอะบอยเปิดมุมมาให้มันลินี่ ยังไม่ได้ประตูนะนี่ซอนฮึงมินซอนฮึงมินจะกระชากก็เหตุติดวอลเกอร์ มาที่เคซ่าเดอะบอย เดอะบอยเลนเช็คหนึ่งทีเดอะบอยส่งมาให้เคซ่าเคียซ่ายังไงเคียซ่าจังหวะนี้เปิดให้อีซักโอ้โห ยังไม่ได้นะโอเคแต่ก็บุกต่อเนื่องนะโอเคไม่เป็นไรที่ไอเคเคเคจังหวะนี้เคได้อยู่โอเคเบียดได้ยังไงโอ้โหเสียฟาวนะครับโอ้โห เคว่ะ กูอ่านไม่ออกเรียกว่าเคว่ะ มาเปิดบอลมา โอเค มาที่โอ้ยโอเคส่งให้เดอะบอยเดอะบอยมาให้เคเคมาให้อีสักอีสักฝากให้กุลลิตยังไงกุลลิตเห็นแล้วกุลลิตเฮ้ยเคซ่าเคซ่าเตะหลุยไปหนึ่งทีโดนสวนกลับยังไงมาที่ตอเลสโอ้โหวอลเกอร์เล่นดีว่ะวอลเกอร์ตัดบอลได้ตลอดเลยนะ โอ้เกมนี้วอลเกอร์เล่นดีนะ แล้วก็เดอะบอยยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับโอเค ไม่เป็นไรจะพยายามส่งให้เดอะบอยเรื่อยๆนะมาเคซ่า Kevin De Bruyne มาที่เคซ่าอีกครั้งที่อีสักอีสักฝากให้วอลเกอร์วอลเกอร์ออกทางปีกขวายังไงวอลเกอร์รอเพื่อนอยู่ไม่เข้าไหนไหมกุลิตโอ้กุลิตจ่ายเสียวะ เฮ้ยกุลิตจ่ายเสียวะโอเคโดนสวนกลับมาที่ตอเลสตอเลสต่อไข่โดยสกัดโดยเดอะบอย มาที่เปตีปตีออกนอกออกเข้าในมาที่เดอะบอยเดอะบอยเล่นกับอีสักอีสักยายาตุเล่อูจังหวะนี้เสียบกูเลยวะเฮ้ยโดนใบแดงวะ โดนใบแดงจังหวะนี้ Kevin De Bruyne ได้ฟรีคิกยังไงกูพลเดอะบอยปั่นโค้งโค้งจังหวะนี้โอ้โห เย็ดแค่โอ้โหเดอะบอย ปั่นแม่งโคตรโค้งเลยว่ะเฮ้ยอย่างกับคนโรเบโตคาร์ลอสเลยว่ะโอ้จังหวะนี้แบบโหมันโค้งมากเลยนะเพื่อนดูดิดูวิถีบอลดิ เย็ดแค่โคตรโค้งเลยว่ะ โอ้โหก็ ประมาณนี้นะ เดอะบอยนะเอ้ยฟรีคิกสุดยอดเลยว่ะเดอะบอยว่ะโอเคนำไปก่อน 1-0 นะ มาที่โอเคตัดบอลได้เคซ่ามาที่มาเลนี่มาเลนี่เล่นกับคานาวาโล คานาวาโลออกนอกมาให้เปิดตีเปิดตียังไงเปิดตียังไปไม่ได้มาที่ยายาตุเล่ยายาตุเล่เดอะบอย เดอะบอยเข้าในมาอีสักยังไงอีสักยังไงอีสักเฮ้ยเดอะบอยฝากเฮ้ยเดอะบอยจังหวะนี้เปิดเข้าไป ยังไม่ได้นะเฮ้ยได้ฟรีคิกอีกแล้วว่ะเดอะบอยได้ฟรีคิกว่ะยังไงเดอะบอยปั่นอีกยังไงโค้งๆแล้วก็เรียบ โอ้ฟรีคิก2ลูกเดอะบอยเก็บเรียบว่ะเฮ้ยว่าไงวะ เฮ้ย ทำไม AI มันดีจังเลยวะไปดูดิปั่นดิแม่งโคตรโค้งเลยโอ้โห ปั่นอย่างนี้ยังไงก็รับไม่ได้นะ ก็เน้นไปก่อน2สูงในกับ The Boy นะฟรีคิกแต่ว่า AI ยังไม่เห็น AI ชัดเจนนะว่ามันวิ่งยังไงนะแต่ว่ารู้แล้วแหละว่ามันยิงฟรีคิกดีนะครับสำหรับ The Boy นะ มาที่วอลเกอร์กุลิตมาที่เคซ่ามาที่อีซักจังหวะนี้ อีซักเล่นเชิงหนึ่งทีไม่ได้อีซักมาให้เดอะบอยยิง เบาเกินไปนะมันไม่ได้จับบอลด้วยนะมันยิงตามน้ำนะมันก็เลยไม่ได้โอเค ที่วอลเกอร์อุ้ยวอลเกอร์เล่นดีจัดเลยวะตานี้วะอุ้ยมาเดอะบอย เอาเดอะบอยมาให้อีซักมาให้เคียซ่ายังไงเคียซ่าโอเคยังได้เคียซ่ามาให้อีซักกุลิตมาให้ Kevin De Bruyne ปั่น ยังไม่ดีนะ จังหวะนี้โอ้โหเดอะบอย มันจังหวะมันไม่ได้ด้วยนะโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยวอลเกอร์กูตัดบอลอีกแล้วว่ะเฮ้ยมึงเก่งเกินไปเปล่าวอลเกอร์เฮ้ยโอเคมาที่ จะจ่ายเดอะบอยก็ไม่ได้วะตรงนี้โดนสวนกลับขึ้นมาด้วยคูโบตอเลส แล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรีวิว Kevin De Bruyne นะก็ยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะแต่รู้ว่ามันยิงฟรีคิกดีนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Kevin De Bruyne TOTY นะครับโอเคสำหรับผมก็คงต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ